อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์กันตอนเช้าๆนะคะ วันนี้นะคะ เช้านี้ก็ตื่นมาให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ทุกคนจ๋า บ้านนี้นะคะ ช่องเริ่มเขียวแล้วค่ะ <laughs> เพิ่งเขียวนะคะ ทุกคนจ๋า สู้มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะการมีส่วนร่วมนะคะ การไปมีส่วนร่วมกับเพื่อนนะคะ หรือว่าการไปมีปฏิสัมพันธ์นะคะ แล้วก็พยายามส่งงานให้สม่ำเสมอนะคะ ทุกคนจ๋า ปกติแล้วนะคะ ช่องเราแดงมาเป็นเดือน 2 เดือนแล้วนะคะ ก็พยายามนะคะ ขยันนะคะ แล้วก็ส่งงานให้สม่ำเสมอค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ทุกคนจ๋า เช้าๆของเรานะคะ นอกจากว่าเราจะส่งงานสม่ำเสมอแล้วนะคะ การไปมีส่วนร่วมไปมีปฏิสัมพันธ์นะคะ ก็มีผลต่อช่องของเรานะคะ เพราะว่าช่องของเราเป็นช่องเล็กๆนะคะ ทุกคนจ๋า การไปมีส่วนร่วมก็เลยสำคัญกับช่องเรามากๆนะคะ ถ้านะคะช่องที่ใหญ่ๆนะคะ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแล้วนะคะ ก็จะบางท่านอาจจะบอกว่าไม่ต้องไปมีปฏิสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แต่สำหรับช่องเล็กๆนะคะ ทุกคนจะการไปมีปฏิสัมพันธ์นะคะ สัมพันธ์กับการส่งงานสม่ำเสมอมากๆนะคะสำหรับช่องเล็กๆ แล้วก็ไม่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะ ทุกคนจะถ้าเราเป็นคนดังนะคะ เราจะไม่มามัวกังวลอยู่กับการไปมีปฏิสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ทุกคนจะแต่ว่านะคะสำหรับช่องเล็กๆแล้วนะคะ การไปมีปฏิสัมพันธ์นะคะ ส่งงานสม่ำเสมอนะคะ เราทำควบคู่กันไปนะคะ ทุกคนจะเราจะเห็นผลนะคะ ทุกคนนะ และที่สำคัญนะคะ ตรวจสอบช่องแดชบอร์ดนะคะ หลังบ้านของเราทุกวันนะคะ ทุกคนจะข้อความนะคะ ก็ไปตอบกับเพื่อนๆบ้างนะคะ อาจจะไม่ครบทุกท่านนะคะ ทุกคนจะแต่นะคะเราก็ถือว่านะคะ มีส่วนร่วมนะคะ กับระบบนะคะ ทุกคนจะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เราโลดแล่นอยู่หน้า Facebook นะคะ มีความสำคัญกันทุกอย่างเลยไม่ว่าจะการไปมีปฏิสัมพันธ์เยี่ยมบ้านเพื่อน หรือการส่งงานสม่ำเสมอนะคะ ถ้าเรารักษาตรงนี้นะคะ ให้สมดุลนะคะ ทุกคนจะการเติบโตของช่องเรานะคะ ก็จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนเราเดินขึ้นขั้นบันไดนะคะ ทุกคนจะเราอาจจะไม่ดังเปี้ยงป้างนะคะ เหมือนช่อง ดังๆทั่วไปเหมือนเขาจะถ้าเป็นที่รู้จักนะคะ ความปังของเขานะคะก็จะเหมือนขึ้นลิฟต์นะคะ เราเป็นบุคคลธรรมดานะคะ เราค่อยๆเดินทีละขั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาส่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านค่ะ ไม่ว่ามือใหม่มือเก่านะคะ การมีส่วนร่วมหรือการมีปฏิสัมพันธ์ทำให้สมดุลกันนะคะ ทุกคนจ๋าช่องนี้เขียวทุกช่องแล้วจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ